เจริญพรญาติโยมนะโยม ทุกท่านทุกคน วันนี้ก็อนุโมทนากับญาติโยมที่รับชมรายการ อยู่ทางออนไลน์ก็ดี ทางสื่อก็ดี หรือว่าทางไหนก็ได้ที่โยมได้เจอพระครูบาได้ฟัง ดวงตกดวงชงชีวิตติดขัด มีอุปสรรคปัญหามีทุกข์ ทั้งทุกข์กายทุกข์ใจขอให้มลายหายสิ้นไป ตั้งแต่วันนี้ขอให้สุขกายขอให้สบายใจให้มีโชคมีชัยอายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความสำเร็จ มีแต่ความสมปรารถนา ทั้งทางโลกทางธรรม จนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน ขอให้รวยจนถึงพระนิพพาน ขอให้มีความสุขจนถึงพระนิพพาน ขอให้สุขภาพดีจนถึงพระนิพพาน และให้มีสติดีจนถึงพระนิพพานนะโยมนะ ขอให้ทุกท่านสมปรารถนาจงทุกประการเทอญ
สาธุครับ